สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับผมนะครับ <laughs> มา ดู ไร่มันนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาทำถ้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ไอ้ตรงนี้ พี่ผมบอกว่ามันมี อึ่ง แต่มันไม่มีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้อง ดูหลุมนี้ก่อนแป๊บนึงเนาะ มีอะไรบ้าง ผมเป็นอันนั้นอีก เป็นคนป่า นี่ หาว่าผมไปล่าสัตว์กิน ไม่ใช่นะครับคือวันนี้ มาทำแบบหาสัตว์ให้เจอนะครับ แต่มันคงจะไม่มีนะครับ นี่คือมันของคนอื่นนะครับ นี่แหละ และนี่ก็คือมันของ นู่นมีพี่สาวแล้วก็แม่ ขุดแล้วก็พ่อ ไปฉีดยา ฆ่าหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้อง ผมจะบอกชื่อผมเลยก็แล้วกัน ผมชื่ออะไร <laughs> ชื่อเชนนะครับ ฉาย เล่น มีพี่ชื่อพี่พิรักษ์แล้วก็พี่ออยแล้วก็แม่นีแล้วก็พ่อแซมนะครับ อยู่บ้าน หัวทำนบนะครับ หมู่12แล้วก็ตำบล หนองบุญนาคนะครับ แล้ววันนี้ก็แค่มาหาของ เล่นเฉยๆนะครับแต่ มันไม่มีแล้วนะครับ คนนะครับ ใครเคยเล่นไอ้ลูกอัน นี้กันบ้างครับ มันเป็นลูกอย่างนี้นะครับ ต้นมันจะเป็นต้นประมาณนี้นะครับ เวลาเราบีบใช่ไหมครับ แตกเสียงดังแต่เวลามันเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวหาสีเขียวให้คนดูก่อนก็ได้นี่ครับ สีเขียวมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ บีบดูครับ แล้วเราก็จะพาไปดูอันใหญ่สุดนะครับ อันใหญ่สุดมันประมาณเป็นประมาณนี้นะครับแต่มันไม่มีเสียงดังเปาะ เพราะว่ามันแข็ง นะครับแข็งจริง ผมบีบไม่ได้เลย ไม้ตีมันยังไม่หักเลย <laughs> นะครับ นี่คือต้นของมันนะครับ มาดูนี่ครับบีบครับมันจะงอก อยู่ด้วยกันนะครับ แต่เวลาโตมันจะโตได้ประมาณนี้แล้วถ้ามันออกสีเขียวคือมันกิน ไม่ได้นะ